สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เรามา สร้าง ขุนไกล นะครับ แบ่งปันกัน ในส่วนของ ประสบการณ์ที่สร้างมาสำหรับ ขุนไกลบอนไซไกลเนี่ยฮะเป็นไม้แชมป์โลกมาแล้วนะฮะของประเทศไทย ไม่ธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่า เราจะสร้างอย่างไรสร้างได้อย่างไรเป็นไม้ตาสลับ มี FC คอมเมนต์มาว่า มันสร้างยากในฟอร์มเล็กอะถูกต้องเลยครับ ถ้าเป็นฟอร์มใหญ่ไม่เป็นไร แต่ถ้าฟอร์มเล็กเนี่ยนะด้วยกิ่งที่มันตาสลับซ้ายขวาหน้าหลังไปมันยากนะครับ มันไม่เหมือนตาคู่ นะถ้าแนะนำคือสร้างฟอร์มใหญ่ไปเลย นะครับ แต่ต้นนี้ก็ได้เขียงไปกะจะฟอร์มเล็กประมาณสัก40 เซน แต่ผลปรากฏว่าไม่เป็นไปดังที่เราออกแบบไว้เลย นะครับ ก็เลยบิดไป แต่ทีนี้ก็คงจะต้องมา ทำใหม่ครับ ในบางจุดลองปรับไปดูมาดูกันนะครับ อันนี้ก่อหินไว้ นะตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย นะฮะผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ยังอยู่ที่เดิม <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับ ในลักษณะว่ามีจุดดีจุดด้อยจุดเสียอย่างไรนะครับ สำหรับไม้ต้นนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน จุดเด่นของเขาคือตรงนี้แหละฮะ ตอนแรกก็เป็นรากเกาะหิน นะครับ ถ้าอยากให้รากสวยก็ต้องมาคอยจัดรากนี่เป็นเกาะแบบธรรมชาติเลยในหินนะฮะแล้วก็เขาก็เริ่มจะนะปิดหินแล้วนะครับ ผมก็เขียง นะเขียงตรงนี้ สร้างกิ่งหนึ่งในบวมหมดเลย นะครับ มันโตจริงแต่มันทื่อไปผมก็ทดเพื่อที่จะสร้างหลังก่อนหน้า นะครับทำเป็นทรงต้นเดียวเลย อันนี้ขึ้นมาก็ไม่สวยนะฮะรีบทดไปหน่อย ไม้ยังไม่โต นะครับ ขึ้นไปกิ่งสอง เดี๋ยวผมรีดใบก่อนดีกว่านะฮะรีดใบแล้วจะให้ดูในรายละเอียดนี้มันทื่อนะครับผมก็ต้องเอาออก นะครับ ผมว่ามันทื่อผมจะสร้างใหม่ดีกว่า นะครับ ผมสร้างทรงต้นเอี้ยวไปก่อนโครงสร้างต้องให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็บิดอิสระค่อยว่ากันอีกหนหนึ่ง นะครับ อีกลำดับหนึ่งกันแล้วกัน ตอนนี้ก็เอาทรงต้นเอาเอี้ยวก่อนเอาโครงสร้างหลักก่อน ผมมองอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าโครงสร้างใหญ่นะมันสามารถที่จะ สร้างได้แล้วนะ ตัวบิดเอี้ยวสวยๆนะมันทำได้อยู่ เนี่ยครับ ต้องการสร้างกิ่งนี้ นะครับ กิ่งนี้แหละนะเป็นกิ่งเมน เนี่ยซับ หลังซับหน้า เสร็จแล้วกิ่งสองเนี่ยขึ้นซับหน้า นะครับผมขึ้นซับหน้าแล้วก็ ตรงนี้ จะขึ้นตรงนี้ก็ต้องตัดนะครับ ข้อมันโตแล้ว โตกว่าต้องเบรกครับ เบรกเลยครับ ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันนะครับ ดูขนาดมันไม่ได้นะฮะไม่ได้ตรงไหนตรงนี้ครับ ท่านดูนะฮะ ปกติแล้วนะเราต้องสร้างลำต้นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ได้ทุกท่านได้ไอเดียนะฮะ กิ่งที่หนึ่งมันโต ลำต้นสร้างมาจะต้องให้โตก่อนต้องเลี้ยงจนได้ขนาดจึงมาทด นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยไอ้กิ่งข้างบนจะสวยไม่สวย ถึงมันสวยแค่ไหนไม่กล้าตัดนะครับ มันยาวแค่ไหนก็มันยาวไปครับจนกว่าขนาดมันจะโตกว่ากิ่งหนึ่งอะ เอาง่ายๆนะครับกิ่งหนึ่งต้องเล็กกว่าลำต้น นะครับมันคงโตนะครับแต่ทีนี้ว่าข้างบนเนี่ยมันถ้าอยากให้ตรงนี้โตข้างบนต้องไม่ตัด นะแต่ถ้าตัดแล้วข้างบนมันตัดข้างบนนะตรงนี้มันจะสต็อปตัวนี้ไปด้วย นะครับ นะแต่ข้างบนก็ไม่เอาไว้เอาไว้ก็ไม่ได้ครับต้องตัดเหมือนกัน นะครับจะเล่นกิ่งหลังนี่ นะครับตั้งยอดนี่ ตั้งยอดก็จะไปเลยแล้วก็ต้องตัดออกอีกนะครับ ยอดนี่นะครับ หรือจะเอายอดนี่ เอารอ เอาเล็กดีกว่า นะครับ เอายอดเล็กครับ เหตุผลเพราะว่าต้องการที่จะ ให้ข้างบนนะ รอกิ่งล่าง ด้วยนะครับ ตัวนี้ได้ขนาดหรือยังเอ่ยได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ทำไปแบบนี้แล้วก็เข้าลวดในจุดที่เราต้องการที่มันยังไม่ได้ที่ นะครับก็คัดกิ่งเข้าลวดไปแบบนี้ อันนี้ก็ถือไป นะครับเริ่มใหม่ มันเริ่มมาเลี้ยงไอ้ฟอร์มเล็กๆเนี่ยโอ้โห ไปไม่เป็นเลยครับพูดตรงๆนะครับ ก็เลี้ยงไปก่อนครับถ้ายังไงวันข้างหน้าอาจจะได้แก้ไข นะครับวันนี้ก็สร้างแลกเปลี่ยนกัน ผมก็ลองวิชาเหมือนกันกับทุกท่านนะครับ <laughs> ไป ศึกษาจากคุณมดจาก นายกพิสิทธิ์จาก จันแก้วจันปองก็ดู นะครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งสิ้นนั่นแหละ นะครับ แล้วก็เราก็มา ทดลองครับ ซ้อมมือ โพไซไกลกลาง ไม้พื้นบ้านพื้นเมืองเรานี่แหละ นะครับ จะได้ไม่ต้นทุนต่ำครับพูดตรงๆถ้าไม้ที่ ขึ้นฟอร์มแล้วนะครับขึ้นโครงสร้างแล้วก็จะแพงหน่อยนะครับ ทุกท่านก็ต้องพิจารณาเอากันแล้วกัน นี่ต้องใช้ลวดเบอร์3อันนี้เบอร์2นะครับเบอร์2จะเล็ก2มิลนะฮะ2มิล อันนี้3มิล นะครับ3มิล 3.5 ประมาณนี้ครับ ถ้าต้องการบังคับให้ ทิศทางได้นะครับกิ่งใหญ่หน่อยประมาณนี้ครับ บิดครับบิด เข้าลวดไม่กี่เส้นหรอกครับไม่กี่กิ่งครับสำหรับต้นนี้ นะก็ทำให้ทุกท่านได้ดูว่าการนำ ไม้พื้นเมืองเราเนี่ย มาสร้างได้ไหม ได้อยู่ครับเนี่ย ก็น่าสนใจอยู่นะ ครับเรามาเลี้ยงนั้นใช้เวลานะครับ เลี้ยงสักปี2ปีก็ได้โคนใหญ่แล้วครับ แล้วก็บิดผิวไว้บิดเอี้ยวไว้ ปุ๋ยที่ใช้นะครับผมใช้ขี้วัว นะครับไม้กลุ่มนี้กำลังเลี้ยงเนี่ยนะครับ แล้วก็กลุ่มนี้ แล้วก็ยอดเท่านั้นเอง ครับไม่ยากแล้วครับ การเข้าลวดก็ ทั่วๆไปเลยครับ ได้มีหลายท่านแนะนำไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดซ้ำทำให้ดู นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ทำเป็นเพื่อนกันไปครับ นะเจตนาของผมเองก็คือ มีเพื่อนสร้างงานไปด้วยกัน นะครับ มือใหม่ มือเก่าส่วนใหญ่ก็เก่งแล้วเขาก็นะฮะไม่มาดูเรา นะเราก็สร้างงานไปด้วยกันกันแล้วกันนะครับกับทุกท่าน นะเป็นเพื่อนกันไป คุณอำนาจกลเกตนะตอนนี้ก็ทำช่องนะอยู่สุพรรณนะ ขาบอนไซมะขาม นะครับเพราะนั้นก็ฝากช่องด้วยนะครับทุกท่าน ไปเป็นกำลังใจ นะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะมีไม้เยอะแล้วนะครับ หลายท่านใครทำช่องนะคุณอุกิตนะซับมีก็ทำบอนไซมะพร้าวบอนไซ นะครับมะพร้าวบอนไซก็ผมเคยพยายามที่จะทำอยู่ พยายามที่จะเล่นนะแต่สุดท้ายไปไม่รอดครับ นะครับก็เลยเล่นบอนไซแบบนี้ดีกว่า เล่นเพื่อความสุขนะครับ เราไม่ได้ผมเองเนี่ยนะไม่ได้เป็นงานอดิเรกอยู่ นะครับไอ้ค้าขายเนี่ยใคร ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ งานอดิเรกหาความรู้เมื่อได้ความรู้ก็แบ่งปันกัน เดี๋ยวจะไปหาบอนไซบ้านมดนะครับเสาร์อาทิตย์หรืออาจจะไปที่อื่นด้วยสุพรรณบุรี จะลองดูนะออกท่องก่อน ท่องสวนนะครับ ท่านก็รอติดตามนะครับสร้างงานไปด้วยกัน ผมก็จะไปเจาะเลยนะครับ ไปสวนไหนก็พยายามที่จะไปเจาะให้ได้เคล็ดลับความรู้มานะครับ บิดได้นะครับโฟไซไกเนี่ย บิดให้เอี้ยวสวยได้ครับ แต่ตัวนี้เป็นไม้โครงสร้างเป็นไม้ไอ้ทรงต้นเอี้ยวนะครับแต่ผมบิด นะ อันนี้เป็นยอดนะครับอันนี้เป็นกิ่งลึกกิ่งลึกนะครับ ผมเรียกกิ่งสามนะครับ บางท่านก็เรียกกิ่งหลังไปเลยแล้วก็เรียกกิ่งสี่แปดสามก็แล้วแต่นะ เอาที่สบายใจ นะครับ การเรียกกิ่งนั้นนะถ้าจะเป็นสากลเลยนะผมจะเรียกแบบนี้นะครับ ผมจะเรียกกิ่งด้านนี้เป็นด้านกว้างนะครับ180 องศาประมาณนี้ครับเนี่ย นะครับไม้สูงต้นเอี้ยว มันจะมีอยู่ด้านกว้าง ด้านขวาด้านซ้าย นะครับ เป็นมุม180องศา อย่างเงี้ยครับ แล้วกิ่งที่3กิ่งหลังมันก็จะทะแยงเนี่ยหลัง นะครับหลังทางนี้เดี๋ยวให้ท่านดูก่อนแล้วกันนะฮะทบทวนความเข้าใจไปด้วยกันก็แล้วกัน นะถ้าหลังก็จะเฉียงเงี้ยฮะจะไม่ไปทับกิ่งหนึ่งนะฮะหลังเฉียง หลังคือแทนลึกหลัง นะ3 4 4ก็จะเฉียงหน้า นะครับ5ก็คือ3คู่5 4คู่6หลังนะครับเพราะนั้นลึกหน้า คือกิ่ง4และกิ่ง5ลึกหลังคือกิ่ง3และกิ่ง6แล้วก็ตั้งยอดนะครับ ตัวนี้กำลังตั้งยอดขึ้นนะครับเอี้ยวกลับก่อน นะก็โอเคนะครับไม้ยังไม่ได้สัดส่วนนะครับแต่ว่าก็พอดูได้ความเก่าแก่ นะฮะให้ทุกท่านได้ชม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจสร้างงานไปด้วยกัน มือใหม่กันทั้งหมดแล้วครับผมก็มือใหม่นะเรียนตรงๆเลยนะ มือใหม่ครับสร้างงานกับมือใหม่ไปด้วยกันนี่แหละ นะผิดแล้วถ้าแก้อันไหนก็จะบอกนะครับว่าอันนี้แก้นะมันไม่ตรงจุดนะอะไรประมาณนี้ นะข้อที่จะบอกทุกท่านก็คือ ถ้าจะสร้างขุนไกลให้สร้างไม้ฟอร์มใหญ่สักประมาณสัก50-60 เซนไปเลยนะครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะสรุปสำหรับคลิปนี้นะฮะขุนไกล คือหลังจากที่ผมไปเยี่ยมชมสวนท่านนายกพิสิทธิ์แล้วนะครับ ขุนไกลเองเนี่ยได้แนวทางขุนไกลเพราะว่าขุนไกลเองเนี่ยพอสร้างงานออกมาราคาก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ถูกอะค่อนข้างถูกอะ ทีนี้เวลาสร้างก็สร้างยาก นะพอไปที่สวนท่านนายกพิสิทธิ์แล้วเนี่ยพอเราขึ้นโครงสร้างนี้มาเราบิดเลย นะบิดให้มันปลิ้วตามใจเราทรงอิสระไป นะเขาเรียกว่ามันมีทางออกเนี่ยผมเอาหรือต่อไก่ทั้งหมดเลยมาตอนนี้ ลิดใบแล้วก็หมุน นะครับมันทำให้เรามีทางออกครับ วันข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยเราได้ทำได้ลงมือสร้าง นะครับ มันทำให้เรามีความสุขในการที่จะสร้างงานบอนไซไปนั่นเอง ในส่วนจะขายได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ FC นะทุกท่านทั่วประเทศที่สร้างงานด้วยตัวเองนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ